ไปตั้งแต่
ยเนาะ
ตะเวนอยู่ซ้ำพี่ จนมากี่ตะเวนขึ้นสิมซ้ำมองเก่าเลย
ถ้ามันสิแล้วเนาะ
โอ้ยมันก็โพด มาแต่ทางไหนเดี๋ยวนี้
มาแต่สีเขาซอยหมู่
สีเขายังสิไปเบิดคืน
รถสีมันเพ
โอ้ย
เจ๊เขาเฮ็ดจะได้เขาก็มาจังซี่ล่ะ
กองเขาถ้าภูเขาหุ่นบ่เดี๋ยวนี้ แพ้มันก็บ่พอเบิดคืนเบิดวันดอก
โอ้ยเนาะ
ไปตั้งแต่ ตะเวนอยู่ซ้ำพี่ จนมากี่ตะเวนขึ้นสิมซ้ำมองเก่าเลย
ถ้ามันสิแล้วเนาะ
โอ้ยมันก็โพดอันเวียกผู้อื่นน่ะแต่มันมันสำคัญบัดเวียกอยู่เฮือนคือบ่คืนฮอดจักเทื่อ
โอ้
แต่ผู้อื่นมาเฮ็ดไปเอิ้นไปเฮ็ดเวียกน่ะมันแล้วตายมันแท้มันอยู่เฮือนมันแม่นกายภาพบำบัด
โอ้ยก็มื้อหนึงเนาะยังว่าหมู่ก็ยังว่าหมู่
เฮ้ย จะเป็นหมู่คักหมู่แน่พุ่นกลางคืนน่ะคือบ่ไปนอนนำหมู่พุ่นหิวข้าวก็มาถามกินนำหมู่พุ่นหมู่เพิ่นดีหลาย
โอ้ยเจ้าบ่เข้าใจเลย
เข้าใจอิหยัง
ได้หยังกินข้าว
บ่มีหรอกคือบ่กินนำเขามามาถามกินหยังอยู่เฮือน
โอ้เฒ่านี่ บ่ผ่านแฮงว่าแต่สิเฮ็ดแนวกินถ่ายังสิมาหายอีกอยู่
มาถามกินนำข่อยเฮ็ดหยังหมู่เจ้าดีเจ้าคือบ่กินนำหมู่เจ้า
โอ้ย
มื้อแลงละหอบผ้าไปนอนนำเขาพุ่นเด้อ
เนาะ
เกิบนั่นไปไสเกิบคือยามไปคือใส่เกิบไปอยู่
แต่มันก็นี่ไงเกิบ
เกิบหยังคือสิมีข้างเดียว
เอ้า
เอาไปถิ่มใส่เกิบน่ะ
มันมาสองข้างมันก็มีข้างเดียวล่ะบัดนี้
โอ้เนาะคนแนวนี้ก็จักมีเนาะไปนำหาทำไมเกิบน่ะไปนำหามาไปเกิบมันก็หาจะซื้อ้ให้มื้อวานนี่เอง
โอ